สวัสดีค่ะกลับมาพบกับกี้ที่ช่อง xschannel อีกแล้วค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้ค่ะกี้มีสเก็ตบอร์ดไฟฟ้ามาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วค่ะสเก็ตบอร์ดไฟฟ้านะคะที่กี้จะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะก็จะเป็นสเก็ตบอร์ดไฟฟ้าจากแบรนด์ Vestar ค่ะกี้ต้องขอขอบคุณ Vestar สำนักงานใหญ่มากๆนะคะที่สนับสนุนส่งสเก็ตบอร์ดไฟฟ้ามาให้กี้ในครั้งนี้ค่ะ แบรนด์ Vestar นี้นะคะกี้มีอยู่แล้ว1รุ่นนะคะเพื่อนๆก็คือเจ้า Vestar Mini ตัวนี้ค่ะนี่เลยค่ะเจ้า Vestar Mini ตัวนี้นะคะเป็นสเก็ตบอร์ดไฟฟ้าที่มีขนาดเล็กแต่ความเร็วของเขานะคะไม่เป็นรองใครเลยค่ะเพื่อนๆกี้เล่นแรกๆนี้นะคะเพื่อนๆถ้าไม่ตั้งตัวดีๆนะคะมีสิทธิ์หน้าหงายเลยค่ะและความเร็วที่กี้เคยลองนะคะของเจ้า Vestar ตัวนี้นะคะ ความเร็วที่กี้ลองได้อยู่ที่ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะถือว่าเป็นสเก็ตบอร์ดไฟฟ้าที่มีความแรงมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าทาง Vestar สำนักงานใหญ่ส่งสเก็ตบอร์ดไฟฟ้ารุ่นไหนมาให้กี้ได้ลองนะคะไปดูกันเลยค่ะ และสเก็ตบอร์ดไฟฟ้าที่ทาง Vestar ส่งมาให้กี้นะคะก็จะเป็นสเก็ตบอร์ดไฟฟ้า Vestar V2 Pro Classic ตัวนี้ค่ะ ซึ่งเจ้า Vestar ตัวนี้นะคะเพื่อนๆจะเป็นตัวที่อัปเกรดมาจาก V2 Pro ค่ะส่วนจะอัปเกรดอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันค่ะส่วนตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนค่ะว่าใน1กล่องเขาให้อุปกรณ์อะไรมาบ้างนะคะ และอุปกรณ์ที่เขาให้มานะคะก็อยู่ในกระเป๋าใบนี้ค่ะเพื่อนๆกระเป๋าดูดีมากๆเลยนะคะแล้วก็น่าจะพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกเลยค่ะนะคะเพราะว่ามีหูจับแบบนี้ด้วยค่ะนี่เลยค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าในกระเป๋าเขาให้อุปกรณ์อะไรมาบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ ในกระเป๋านะคะก็จะมีอะแดปเตอร์ที่ชาร์จแบตนะคะ ให้มา1ชิ้นค่ะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเครื่องมือค่ะ นี่ค่ะ เครื่องมือให้มา1ชุดนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสายชาร์จแบตนะคะของรีโมทค่ะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ และชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นคู่มือค่ะเพื่อนๆนี่เลย และชิ้นสุดท้ายในกล่องนะคะ ก็จะเป็นรีโมทค่ะเพื่อนๆอยู่ในกล่องแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ รีโมทของเจ้า V2 Pro Classic ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวบอร์ดของ V2 Pro Classic กันต่อเลยค่ะ ตัวบอร์ดนี้นะคะจะทำจากไม้เมเปิลแล้วก็ไม้ไผ่ค่ะ ด้านล่างตัวบอร์ดจะเป็นสีดำนะคะเพื่อนๆ ตัวเก่านะคะจะเป็นสีไม้ค่ะพอเปลี่ยนเป็นสีดำนะคะ ก็ดูสวยไปอีกแบบนึงค่ะ มอเตอร์นะคะจะเป็นแบบขับ 2 ค่ะ ขนาดมอเตอร์จะอยู่ที่ 1,000 คูณ 2 นะคะ ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบสายพานค่ะ ขนาดล้อนะคะจะเป็นล้อ 83 คูณ 52 มิลค่ะ ซึ่งล้อนี้ค่ะเพื่อนๆ กี้จะชอบเป็นล้อ cold wheel หรือว่าล้อ rubber นะคะ เวลาที่เราเล่นจะให้ความนุ่มนวลค่ะ ซึ่งรุ่นนี้ค่ะเพื่อนๆ สามารถเปลี่ยนล้อได้หลายรูปแบบเลยนะคะ และที่เขาอัปเกรดมาอีกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกล่องนี้ค่ะ ตัวเก่านะคะจะเป็นกล่องพลาสติกค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะจะเป็นกล่องอลูมิเนียม ให้ความแข็งแรงแล้วก็ทนทานเพิ่มขึ้นมาอีกค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นปุ่มค่ะ ด้านล่างนี้นะคะ ก็จะมีปุ่มปิดเปิดค่ะ ปุ่มนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นรูเสียบที่ชาร์จค่ะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นรูเสียบ USB ค่ะเพื่อนๆ รูเสียบ USB นี้นะคะ เพื่อนๆสามารถชาร์จแบตมือถือได้จากตรงนี้ได้เลยค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่าค่ะ ว่าเจ้า V2 Pro Classic ตัวนี้จะเล่นสนุกแค่ไหน ไปกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปลองเล่นกันนะคะ มาดูที่สเปคของเจ้า Vestar V2 Pro Classic กันก่อนค่ะ เจ้า Vestar V2 Pro Classic ตัวนี้นะคะ เป็นสเก็ตบอร์ดไฟฟ้าที่มีระบบขับเคลื่อนด้วยสายพานค่ะกำลังมอเตอร์นะคะอยู่ที่ 1,000 คูณ 2 ความเร็วที่สามารถทำได้นะคะ ตามสเปคที่ให้มาอยู่ที่ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ระยะทางต่อ 1 การชาร์จที่ทำได้นะคะ ประมาณ 16 กิโลเมตรค่ะ Bushing อยู่ที่ 97 นะคะ แล้วก็สามารถรองรับน้ำหนักของผู้เล่นได้ถึง 120 กิโลกรัมค่ะ ความยาวของตัวบอร์ดนะคะอยู่ที่ 38 นิ้วค่ะ ไม่สั้นไม่ยาวจนเกินไปนะคะ น้ำหนักของตัวบอร์ดนะคะ หนักเพียง 7.9 กิโลกรัมเท่านั้นค่ะ สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกเลยนะคะ และที่กี้บอกเพื่อนๆไว้นะคะว่าเจ้า Vestar V2 Pro Classic ตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่อัปเกรดมาจากตัว V2 Pro นะคะและในส่วนที่อัปเกรดจาก V2 Pro นะคะ หลักๆก็จะมีตัวบอร์ดเปลี่ยนเป็นสีดำนะคะ กล่องแบตเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมนะคะ ซึ่งเดิมเป็นพลาสติกค่ะ แล้วก็มีรูเสียบ USB นะคะ เพิ่มเข้ามานะคะ สามารถชาร์จมือถือได้ค่ะ และที่อัปเกรดเพิ่มเข้ามาอีกนะคะ ก็เป็นในส่วนของเฟืองล้อค่ะ อัปเกรดให้สามารถเปลี่ยนล้อได้หลายรูปแบบเลยนะคะ สเปคของเจ้า Vestar V2 Pro Classic ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ และจากที่กี้ได้ลองเล่นเจ้า Vestar V2 Pro Classic มานะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ ในเรื่องของความแรงนี้นะคะ ก็ยังให้ความรู้สึกแรงตามสไตล์ของแบรนด์ Vestar เหมือนเดิมค่ะ แต่ครั้งแรกกับเจ้า Vestar V2 Pro Classic ในครั้งนี้นะคะ กี้คงต้องเบาๆก่อนนะคะ เพราะว่าขาของกี้ยังไม่หายดีค่ะ จากที่กี้ลองเล่นได้สักพักหนึ่งนะคะ กี้ว่าเจ้า Vestar V2 Pro Classic ตัวนี้นะคะเพื่อนๆ control ง่ายเลยค่ะ ถึงแม้ว่าคนที่มีน้ำหนักเบาแบบกี้นะคะ ก็ยังสามารถ control บอร์ดได้ง่ายเลยนะคะ ครั้งแรกที่กี้เล่นนี้นะคะ ให้ความนุ่มนิ่งใช้ได้เลยค่ะ เจ้า Vestar V2 Pro Classic ตัวนี้นะคะ สามารถปรับความเร็วได้ 3 ระดับด้วยกันค่ะ แต่ไม่ว่าจะเป็นความเร็วระดับที่เท่าไหร่นะคะ เวลาออกตัวนะคะเพื่อนให้เราตั้งหลักกันดีๆนะคะ เจ้า Vestar V2 Pro Classic ตัวนี้นะคะ เวลาเลี้ยวเวลาเข้าโค้งนะคะ หรือว่าจะขึ้นเนินขึ้นทางชัน กี้ว่าทำได้ดีเลยค่ะ ถ้าเล่นบ่อยๆนะคะ เล่นจนชินกี้ว่าเจ้า Vestar V2 Pro Classic ตัวนี้นะคะ จะเป็นอีกหนึ่งสเก็ตบอร์ดไฟฟ้าที่เล่นสนุกมากๆเลยค่ะ ยิ่งถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนเป็นล้อ four wheel นะคะ กี้ว่าน่าจะให้ความรู้สึกนุ่มนิ่งได้มากกว่านี้เลยค่ะ ในส่วนของระยะทางแล้วก็ความเร็วจริงที่ทำได้นะคะเพื่อนๆ ในครั้งนี้กี้คงต้องติดเพื่อนๆไว้ก่อนนะคะ เอาไว้กี้เองหรือว่าทีมงานของกี้นะคะ เอาไปลองเล่นแบบยาวๆสักทริปหนึ่งก่อน เดี๋ยวเราจะมาแชร์ข้อมูลให้กับเพื่อนๆอีกทีหนึ่งค่ะ คลิปนี้กี้คงขอจบมินิ review เจ้า Vestar V2 Pro Classic ตัวนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอขอบคุณแบรนด์ Vestar มากๆเลยนะคะ ที่สนับสนุนส่งสเก็ตบอร์ดไฟฟ้ามาให้เล่นในครั้งนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจหรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอยากจะเข้าไปลองเจ้า Vestar V2 Pro Classic ตัวนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อไปได้ที่พี่สเก็ตได้เลยค่ะ ข้อมูลการติดต่อนะคะ ก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วค่ะสำหรับคลิปนี้กี้คงต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กี้ด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆนะคะ มีสถานที่สวยๆ เล่นสเก็ตบอร์ดไฟฟ้าสนุกๆนะคะ ก็แนะนำหรือว่าทักมาชวนกี้ได้นะคะ ทักมาชวนกี้ทาง Facebook ของกี้ได้เลยค่ะ ข้อมูลการติดต่อนะคะ ก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ วันนี้กี้คงต้องขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ